คุณหมอครับตัวอสุจิอะครับคืออะไร แล้วก็ผลิตมาจากไหนแล้วก็มันจะออกมาตอนไหนบ้างครับ
ก็น้ำอสุจินะครับ ก็ประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นน้ำอสุจิ และส่วนที่เป็นตัวอสุจิ โดยส่วนที่เป็นตัวอสุจิเนี่ยจะผลิตมาจาก ต่อหลอดสร้างตัวอสุจิครับ ส่วนสารน้ำอ่ะก็สามารถผลิตมาจากต่อมต่างๆ มากมายเลย ตรงอวัยวะเพศชายครับ ได้แก่ต่อมน้ำเลี้ยงอสุจิ แล้วก็จะไปเก็บไปที่ต่อมเก็บ ตัวอสุจิครับ แล้วก็จะมี สาร ที่เป็นด่างสร้างจากต่อมลูกหมาก เพื่อช่วยให้อสุจิสามารถคงอยู่ได้ในสภาวะที่เป็นกรด ซึ่งอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิงนะครับ ก็จะสามารถหลั่งออกมาได้เมื่อผู้ชายถึงจุดสุดยอด แต่ถ้าหากว่าเขาไม่สะเขาไม่ได้หลั่งอสุจิเป็นระยะเวลานาน ก็จะจนเก็บจนล้นอ่ะ